ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสองตรวจการจราจรในภาคตะวันออก ตราด เอฟ ซี อุ่นเครื่องนัดที่สี่ อัดสมุทรสาคร เอฟ ซี พัง สี่ประตูต่อศูนย์
มูลนิธิ พอสว ประจำจังหวัดตราด กำหนดจัดหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ให้บริการประชาชน
ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสองตรวจการจราจรในภาคตะวันออกบอกนักท่องเที่ยวมากนับเป็นเรื่องที่ดีเตือนขับรถให้ระวังมั่นใจเดินทางกลับไม่เกิดปัญหา อำเภอเกาะช้างจังหวัดตราดเวลา สิบนาฬิกาสี่สิบห้านาที พลตำรวจโทมนตรียิ้มแย้มผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสอง พลตำรวจตรีจรัสจิตเจือจุนรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสองเดินทางมาตรวจเยี่ยมปัญหาการจราจรและการเดินทางท่องเที่ยวในภาคตะวันออก และที่จังหวัดตราดทั้งอำเภอเกาะช้างที่ช่วงวันหยุดยาวจะมีนักท่องเที่ยวเดินทางมาเป็นจำนวนมากและมักจะเดินรถยนต์รอลงเรือเฟอร์รี่เป็นเวลานาน ซึ่งที่บริเวณท่าเรือมีจำนวนรถยนต์กว่า สี่ร้อยห้าสิบ คันรอลงเรือเฟอร์รี่ ที่นำเรือจำนวน ห้า ลำสับเปลี่ยนหมุนเวียนมารับนักท่องเที่ยวอยู่ ซึ่งพันตำรวจเอกวิเชียร ยันตรัตน์รองผู้บังคับการ ตำรวจภูธรจังหวัดตราด และพันตำรวจเอกสมชายมีสวัสดิ์ ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธร แหลมงอบต้อนรับก่อนเดินทางไปตรวจราชการพลตำรวจตรีมนตรีกล่าวว่าปริมาณรถยนต์ที่เดินทางมาท่องเที่ยวในภาคตะวันออกมีจำนวนมากทั้งในพัทยาบางแสน ในจังหวัดชลบุรี มายังจังหวัดระยองและจังหวัดตราด ที่ท่าเรือมีรถยนต์รอเรือจำนวนมากขณะที่เส้นทาง สามศูนย์สี่ ซึ่งเป็นเส้นทางไปยังภาคอีสานก็มีรถยนต์เดินทางเป็นจำนวนมากเช่นกันซึ่งพบว่ายังไม่มีอุบัติเหตุใหญ่เกิดขึ้น ซึ่งการที่รถยนต์เดินทางมาท่องเที่ยวจำนวนมากเช่นนี้นับเป็นเรื่องที่ดีจะทำให้เกิดรายได้จากการท่องเที่ยวอย่างไรก็ตามขอเตือนผู้ขับขี่ควรระมัดระวังในเรื่องการเดินทางให้มากและควรพักระยะระหว่างเดินทางเพื่อให้เกิดความปลอดภัย ส่วนการเดินทางกลับนั้นสั่งการให้ตำรวจภูธรทุกสถานีและตำรวจทางหลวงได้ช่วยอำนวยความสะดวกให้การเดินทางและป้องกันไม่ให้เกิดอุบัติเหตุซึ่ง เป็นนโยบายของนายกรัฐมนตรีที่ต้องการให้เกิดความปลอดภัยในการเดินทางอยู่แล้วซึ่งหากผู้ขับรถยนต์ไม่ชินเส้นทางไม่ควรใช้ จี พี เอส แต่ควรใช้เส้นทางหลัก สำหรับการเดินทางมาครั้งนี้จะเดินทางมาตรวจเยี่ยมสถานีตำรวจภูธรเกาะช้างและตรวจการจราจรและเดินทางไปยังสถานีตำรวจภูธรบ่อไร่ และสถานีตำรวจภูธรหนองบอนจังหวัดตราดสถานีตำรวจภูธรด่านชุมพล และจะเดินทางกลับจังหวัดชลบุรี โดยที่สถานีตำรวจภูธรเกาะช้าง ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสองได้มอบนโยบายเรื่องการจัดการจราจรในพื้นที่ให้เรียบร้อยและดูแลอำนวยความสะดวกให้นักท่องเที่ยวได้รับความสะดวกในการเดินทางทั้งนี้คณะของผู้บัญชาการยังมอบสิ่งของให้กับสถานีตำรวจภูธรเกาะช้างด้วย ในส่วนของการลำเลียงรถยนต์จากฝั่งอำเภอแหลมงอบนั้นผู้ประกอบการเรือเฟอร์รี่ทั้งสองท่าใช้เรือเฟอร์รี่จำนวนแปดลำมาลำเลียงซึ่งจากฝั่งอำเภอเกาะช้างจะตีเรือเปล่ามารับรถยนต์ระบายให้ทันซึ่งขณะนี้ประมาณ หนึ่งจุดสาม นาทีต่อคัน ตราด เอฟ ซี อุ่นเครื่องนัดที่สี่ อัดสมุทรสาคร เอฟ ซี พัง สี่ ประตูต่อศูนย์ ริคาโด ซานโตส ซัดแฮตทริก การแข่งขันฟุตบอลนัดอุ่นเครื่องนัดที่สี่ของตราด เอฟ ซี เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของสมุทรสาคร เอฟ ซี ในทีมไทยลีกสอง โดยเกม วันนี้เป็นการจัดการแข่งขันแบบสมจริงเพื่อเตรียมการแข่งขันในนัดที่เป็นเจ้าบ้านโดยนักเตะตราด เอฟ ซี มีนักเตะใหม่ที่เล่นนัดแรกคือ มุตตาฟาอาซัสซอยซึ่งนักเตะชุดแรกที่จะลงในนัดนี้ของตราด เอฟ ซี เริ่มเกมมาได้สองนาทีตราด เอฟ ซี ได้ประตูแรกจากการส่งบอลของมงคลทศไกรมาให้สุพจน์วงหอยที่เป็นปีกขวาแล้วโยนบอลข้ามหัวประตูริคาโดซานโตสซัดด้วยซ้ายบอลเข้าประตูตราด เอฟ ซี นำไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ อีกสิบนาทีตราด เอฟ ซี ยังบุกต่อ และมาได้ประตูจากการที่มงคลทศไกรส่งบอลเข้ากลางแทงให้ริคาโดซานโตสที่จับบอลหนึ่งจังหวะแล้วยิงเข้าไปเป็นประตูที่สอง จากนั้นสมุทรสาคร เอฟ ซี เปิดเกมแรกและเกือบทำประตูได้จากการผ่านบอลเข้ากลางแต่แดนหน้าเข้าชาร์จไม่ทันและอีก ครั้งช่วงท้ายครึ่งแรกจากฟรีคิกระยะสามสิบหลาแต่ยิงชนคานออกไปอย่างน่าเสียดาย เกมครึ่งแรกจบด้วยสกอร์ สองต่อศูนย์ เริ่มครึ่งหลังตราด เอฟ ซี มาได้ประตูเพิ่มจากซัวลาแมงที่ได้บอลจาก พรปรีชาจารุนัยที่หลุดเช็คล้ำหน้าแล้วลากบอลเข้าหาประตูแล้วส่งให้ซัวลาแมงที่ยิงประตูที่สาม จากนั้นเริ่มมีการเปลี่ยนตัวลงไปทั้งสองทีมและเป็นริคาโด ซานโตสยิงประตูที่สามของตัวเอง จาก มงคลทศกัยส่งบอลให้และยิงสวนประตูเข้าไปตราด เอฟ ซี นำ สี่ต่อศูนย์ ในช่วง สามสิบ นาทีสุดท้ายตราด เอฟ ซี ส่งนักเตะดาวรุ่งลงไป ซึ่งตราด เอฟ ซี น่าจะได้ประตูเพิ่มอีก สอง ประตูจากสิทธิโชคพาโสจะยิงออกเสาไปและเข้าชาร์จไม่ทัน จบเกมตราด เอฟ ซี เปิดบ้านชนะสมุทรสาคร เอฟ ซี ไปท่วมท้น สี่ ประตูต่อศูนย์อย่างสุดมัน
รถตู้ร่วมบขสบริษัทเกาะช้างกรุงเทพเดินรถ คุณสามารถสำรองที่นั่งได้ล่วงหน้าก่อนเดินทาง เจ็ด วัน อนุสาวรีย์ใต้สถานี บี ที เอส อนุสาวรีย์ โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สถานีขนส่งหมอชิด ช่องขายตั๋วที่ สี่สิบสาม โทร ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สี่ แปด หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง สถานีขนส่งตราด โทร ศูนย์ สาม เก้า ห้า สอง ห้า สอง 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 ท่าเรือเฟอร์รี่ โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สาม สาม เกาะช้างฟังอ่าวสับปะรด โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สี่ สี่ สถานีขนส่งเอกมัย โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด ห้า ห้า เอกมัยรถออกเวลา หกนาฬิกา แปดนาฬิกา สิบนาฬิกา สิบสองนาฬิกา สิบหกนาฬิกา และ สิบแปดนาฬิกา
มูลนิธิพอสวประจำจังหวัดตราด กำหนดจัดหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ให้บริการประชาชนในพื้นที่ตำบลนนทรีอำเภอบ่อไร่ วันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันที่ร้อยตรีพิเชียรลิมหวังอยู่ ผู้ว่าราชการจังหวัดตราดในฐานะประธานกรรมการพอสวประจำจังหวัดตราดเปิดเผยว่ามูลนิธิแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีประจำจังหวัดตราดหรือพอสวประจำจังหวัดตราดกำหนดจัดหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ที่ออกปฏิบัติงานช่วยเหลือให้การรักษาป้องกันส่งเสริมและฟื้นฟูสุขภาพอนามัยของประชาชนในท้องถิ่นธุรกันดารโดยกำหนดออกหน่วยปฏิบัติงานครั้งที่ สิบเจ็ดทับสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในวันพฤหัสบดีที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ศาลาผู้สูงอายุองค์การบริหารส่วนตำบลนนทรีหมู่ที่ สาม ตำบลนนทรีอำเภอบ่อไร่ สำหรับการจัดหน่วยให้บริการในครั้งนี้มีการตรวจรักษาโรคทั่วไป ตรวจรักษาแพทย์แผนไทย การออกหน่วยบริการทันตกรรมเคลื่อนที่ การให้บริการตรวจสารเคมีในเลือด สอนสาธิตการช่วยฟื้นคืนชีพ กิจกรรมตรวจคัดกรองมะเร็งเต้านม ตามโครงการสืบสานพระราชปณิธาน สมเด็จย่า การให้คำปรึกษาปัญหาสุขภาพ การเปิดรับบริจาคดวงตา อวัยวะ รวมทั้งงานสังคมสงเคราะห์ จึงขอเชิญชวนประชาชน เข้ารับบริการจากหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ พอสว ในวันและเวลาดังกล่าว
อัญชลี วันทา อภิวาท นี่คือรูปแบบของการนอบน้อม อัญชลี วันทา อภิวาท การน้อมกายน้อมใจ อัญชลี วันทา อภิวาท การน้อมลักษณะแบบนี้เนี่ย เมื่อเราน้อมกายใจก็จะน้อมไปด้วย น้อมใจด้วย ก็นึกถึงว่าบางคนก็มาบ่นว่าแม่ชีนินทาเจ้าอาวาสนะกราบลงไปแล้วก็ก็นึกนึกแบบเป็นคำเล่นๆอาตมาก็ไม่ไม่นึกเล่นละอาตมาก็มานึกในความเป็นจริงว่าแม่ชีนินทาเจ้าอาวาส มันก็เป็นธรรมดา บางคนเกิดจันทบุรี ไปโตยะลาไปตายนราธิวาส มันก็บางคนก็มานั่งนึกน้อยใจทำไมเกิดที่นี่ไปโตที่นั่นไปตายที่นู่น น้อมไงโยมน้อม วันนี้กำลังพูดถึงเรื่องของการน้อม นะกราบเพียงแค่ศีรษะแนบพื้นเนี่ย ถ้ากราบศีรษะแนบพื้นแต่ใจไม่ได้น้อมถึงสัจธรรมความจริงว่าคนบางคนก็เกิดจันทบุรีไปโตยะลาไปตายนราธิวาส บางคนก็เกิดที่นนทบุรี แล้วก็ไปโตที่สงขลา แล้วก็มันมาตายที่ไร่ตาชาติ มันก็ไม่แน่ว่าแม่ชีจะนินทาเจ้าอาวาสมันก็ไม่แน่ ดังนั้นเมื่อเราน้อมต่อพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ในแต่ละครั้ง ก็ขอให้นึกเถอะว่านะเรากำลังน้อม เพื่อให้เกิดความเข้าใจยอมรับ ไม่ใช่ยอมไม่ใช่ยอมแพ้แต่ยอมรับ ยอมรับว่าตอนนี้เรากำลังอยู่ในสถานการณ์แบบไหนเราก็น้อมยอมรับ น้อมยอมรับว่าตอนนี้นะเรากำลังอยู่กับความเจ็บความป่วยความไข้ก็นึก นะว่าเรากำลังอยู่ในสภาวะแบบนี้ตอนนี้จะรักษาใจยังไงถ้ามัวแต่ไปนึกว่าตอนนี้กำลังป่วยทำไมต้องป่วยทำไมคนอื่นไม่ป่วยทำไมเราต้องป่วย มันก็เลยเป็นทุกข์เพราะว่าไปนึกในสิ่งที่ที่มันยังไม่ใช่มันยังไม่ใช่ นะแล้วเราทำไมป่วยเรากินดีเรารักษาสุขภาพดี ก็บางทีมันก็เป็นวิบากของกรรมเก่า นะก็อยู่กับปัจจุบันน้อม น้อมต่อความเป็นจริงว่านะเราได้สร้างวิบากได้สร้างเหตุไว้ นะแล้วเราก็มารับวิบากของกรรมไปน้อม นะแต่เราก็รับวิบากของกรรมโดยกฎของกรรมแต่ก็อยู่กับกฎของกรรมอย่างที่ไม่สร้างกรรมใหม่แล้วก็พยายามที่จะทำยังไงให้ชีวิตของเราเนี่ยมันอยู่กับความเข้าใจน้อมนี่คือความเข้าใจน้อมนี่คือการยอมรับความจริงแต่ไม่ใช่ยอมรับแบบยอมแพ้ นะแต่เรายอมรับว่าเราเกิดจันทบุรีนะเราไปโตยะลาเราไปตายนราธิวาสนะอัญชลีวันทาอภิวาทนะไม่ใช่ทำเล่นๆนะโยมนะทำเพื่อที่จะเอาคำเล่นๆของโยมบางคนเนี่ยเอามาคิดให้มันเป็นเข้ากับธรรมะให้ได้ว่า ใช่นะเราเกิดที่นี่โตที่นั่นไปตายที่นั่นมันเป็นธรรมดา นะจะให้ชีวิตมันสมดุลสมบูรณ์ไปเหมือนกับทุกคนมันเป็นไปไม่ได้จริงๆน้อมยอมรับยอมรับไม่ใช่ยอมแพ้ยอมรับว่าเรากำลังอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ก็ทำเหตุการณ์ทำสถานการณ์อย่างนี้ให้ดีที่สุดเท่าที่มันจะดีได้ นะลักษณะอย่างนี้โยมคือการน้อมน้อมแล้วก็สร้างเหตุดีน้อมน้อมจิตน้อมใจน้อมเพื่อสร้างเหตุดีนะเราจะพยายามสร้างเหตุดีแล้วเราก็น้อมยอมรับ นะยอมรับแต่ฉันจะไม่ยอมแพ้นะนะฉันจะพยายามนะมีสติดูปัจจุบันของฉันทำเหตุปัจจุบันให้ดีตอนนี้ฉันอยู่กับคนเป็นฉันก็รักในฐานะคนเป็นตอนนี้คนที่ฉันรักตายไปฉันก็จะดูแลในฐานะของคนที่ตายไปฉันก็ทำความดีซื่อสัตย์ในความรักต่อกันและกัน นะแล้วก็พยายามทำความดีอุทิศส่วนบุญส่งไป นะอย่างนี้น้อมยอมรับเหตุการณ์ที่มันเป็นจริงอยู่ณตอนนี้ไม่อยู่กับความมโนมโนว่าทำไมอดีตอย่างนั้นทำไมอนาคตอย่างนั้นก็ไม่ได้อยู่กับปัจจุบันมันก็เลยเป็นทุกข์กับอดีตกับอนาคตเพราะไม่ได้อยู่กับปัจจุบันบางคนเกิดจันทบุรีโตยะลาตายนราธิวาสก็ต้องอัญชลีวันทาอภิวาท แม่ชีนินทาเจ้าอาวาสมันก็เป็นเรื่องธรรมดาใครไม่ถูกนินทาไม่มีในโลกนัตถิโลเกอนินทิโตคนไม่ถูกนินทา ไม่มีจริงๆนะโยม ขอให้ทุกท่านฝึกนอบน้อม ยอมรับแต่ไม่ได้ยอมแพ้ สร้างเหตุที่ดีในวันนี้จะได้ไม่ต้องไปร้องไห้งอแงในอนาคตเบื้องหน้า ว่าทำไมว่า ชีวิตสวยชิบเป่ง เจริญพร